สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับคลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการดูในส่วนของรูปนะครับที่เราได้บันทึกไว้ในอัลบั้มใน Facebook ของเรากันนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการดูจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็คลิกส่วนของ Facebook กันเข้ามาได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราเลือกไปยังส่วนของโปรไฟล์ของเรากันได้เลยนะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่หน้าไหนนะครับ ก็พยายามเข้าไปยังส่วนของหน้าโปรไฟล์ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นหลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าโปรไฟล์ของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็เลื่อนตรงไปในส่วนของที่เขียนในส่วนของโพสต์กันนะครับ ตรงล่างๆนะครับ จะมีส่วนของแถบเมนูนะครับ ที่เขียนว่ารูปภาพนะครับ ก็ให้เราทำคลิกกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของ รูปภาพของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะสังเกตเห็นนะครับ ก็จะมีในส่วนของแถบเมนูสาม สามอันกันนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแถบเมนูนะครับ ที่เขียนว่า อัลบั้มกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าอัลบั้มของเรากันนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของอัลบั้มนะครับ ที่เราจะต้องการดูกันได้เลยนะครับ ก็เลือกมาสักอัลบั้มกันนะครับ หลังจากที่เราเลือกส่วนของอัลบั้มที่เราต้องการดูกันแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดมานะครับ ก็จะ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะแสดงส่วนของอัลบั้มนะครับ ที่เราได้ทำการเลือกไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะมาแสดงอยู่ในหน้านี้ทั้งหมดกันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปในวิธีการดูในส่วนของอัลบั้ม ที่บันทึกไว้ใน Facebook นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดี แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่าน นะครับ